Lisa 教我的，她说。
真的吗？
ลิซ่า blackpink นะคะ สอนเฮียแจ็คสันหวังแบบนี้จริงๆนะเหรอ ตายตายค่ะ เอาน้องมาขายอีกแล้วนะคะเนี่ย แถมหนุ่มๆที่นั่งฟังเฮียเล่าเนี่ยก็ออกอาการเขินค่ะ ออกอาการหน้าแดงกันเป็นทิวแถวเลยค่ะ แอดเห็นนะคะในเว่ยป๋อค่ะเฮียแจ็คสันหวังนะคะ แอบแซวน้องด้วยนะ เอาท่าเต้นนะคะ มาเต้นให้ดูค่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นท่าเต้นของน้องลิซ่าที่สอนมาเลยทีเดียวนะคะ โดยบอกว่านะคะมันกำลังฮอตฮิตนะคะกำลัง popular มากๆเลยค่ะ ในตอนนี้ โอ้ยอยากจะบ้าตายจริงๆค่ะเฮียนะคะ เต้นทีไรค่ะทำไมถึงได้ฮาอะไรอย่างนี้นะคะผลก่อนค่ะก็มีการเรียกน้องลิซ่านะคะ มาดูค่ะท่าเต้นทะดูทะดูของเขานะคะที่มันเพี้ยนไปจากเดิมค่ะ ก็แหมจะมีที่ไหนเนาะทะดูทะดูที่ไหนนะที่เต้นไปโยกหัวไปแบบนี้ละค่ะ มาคราวนี้นะคะมาบอกว่าน้องลิซ่านะสอนให้เต้นแบบนี้นะคะ จะเชื่อได้ไหมคะเนี่ยน้องนะคะเขาเต้นระดับโลกนะคะเฮียแบบนี้มันใช่เหรอมันใช่จริงๆนะเหรออ่ะแต่ก็น่ารักดีนะคะ ให้อภัยในความหล่อแล้วกันค่ะไหนใครนะคะทราบบ้างว่าอันนี้เนี่ยมันมาจากรายการอะไรนะคะ พอดีเนี่ยแอดเจอมานะเขาก็ไม่ได้แจ้งเหมือนกันนะคะว่ามาจากรายการชื่อว่าอะไรนะคะ ถ้าใครทราบเนี่ยก็มาบอกด้วยนะแอดก็อยากจะดูคลิปเต็มๆเช่นเดียวกันนะคะ ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ พอกรุบกริบแล้วกันนะคะบังเอิญเจอมาค่ะ เขาก็น่ารักเนอะเฮียแจ็คเนี่ยแกน่ารักจริงๆค่ะเวลาแกเต้นแล้วก็มีการ mention นะพูดถึงน้องลิซ่าด้วยนะคะ ก็เลยเอามาฝากเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า